สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่เป็กกี้ค่ะอ้าวคุณผู้ชม
สวัสดีคุณปุ้มด้วยค่ะวันนี้เราจะไม่อ่านข่าวใดๆนะคะ เพราะว่าเราจะคอกับคนคนนี้ค่ะ
ค่ะ
คุณมิกแล้วก็คุณแม่เพราะว่าเราเป็นห่วงเหลือเกิน บ้านน้ำท่วมมาตอนนี้
คือตอนนี้เนี่ยที่สระบุรีรวมถึงอีกหลายจังหวัดนะน้ำท่วมนะ คุณแม่ของน้องมิกอยู่ที่สระบุรีนะคุณผู้ชม คือก่อนหน้านี้เนี่ยน้องมิกเนี่ยโพสต์ใน IG บอกว่าที่บ้านที่สระบุรีน้ำท่วม ตอนนั้นความสูงประมาณเข่า
ค่ะ
แต่ว่าผ่านไปไม่กี่วันเกือบมิดชั้นหนึ่งแล้วนะคะ
โอ้ย
น้องมิกบอกว่าตัวผมเองเนี่ยพยายามที่จะบอกให้แม่มากรุงเทพ
ค่ะ
แม่มากรุงเทพแต่ว่าเป็นเหมือนอีกหลาย ๆ คนนะพี่เป็กกี้
ผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ห่วงบ้านไงห่วงบ้านห่วงข้าวห่วงของ
ใช่ห่วงบ้าน ใช่ค่ะอ้าวเดี๋ยวมาอัปเดตกันหน่อยนะคะ ทั้งคุณแม่แล้วก็น้องมิกนะคะ คุณแม่ตอนนี้อยู่ที่สระบุรีนะคะ ส่วนน้องมิกเนี่ยถ่ายละครบ่วงวิมาลาของพี่หนิงอยู่ที่ชะอำนะคะ
ค่ะ ตอนนี้ทั้งคู่อยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะน้องมิก
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
นี่น้องมิกอยู่ที่ชะอำเนาะส่วนคุณแม่ชริน คุณแม่ชรินตอนนี้อยู่ที่บ้านใช่ไหมคะเนี่ย
ครับ
นี่น้อง
ใช่ใช่อยู่ที่บ้าน
มิกบรรยากาศนี่แบบเป็นทะเลเนี่ยกองถ่ายอยู่ข้างหลังนะคะ โอ้สอบถามก่อนคุณแม่คะ คุณแม่ตอนนี้แถวบ้านคุณแม่เนี่ยบริเวณโดยรอบน้ำท่วมสูงแค่ไหนคะคุณแม่
ตอนนี้เฉพาะในบ้านแม่เนี่ยตอนนี้แค่คอแล้วค่ะ
ฮะ
ก็คือที่เห็นคอแม่นี่ก็คือเอากล้องต่ำลงไปนี่คือน้ำท่วมแม่แล้วเหรอคะแม่
คือ
ไม่ใช่แม่ไม่ได้อยู่ในน้ำ
แม่ไม่อยู่ในน้ำพวกน้องๆก็อยู่ในน้ำกันก็ลงไป
<laughs> ขอโทษ
แม่นั่งเรืออย่างเดียว
คือ
แม่เป็นสายนั่งเรือ
นั่งเรืออย่างเดียวเลยนะแม่นะ
แม่จ๋าแล้วแม่ไม่กลัวเหรอน้ำท่วมเยอะแล้วอะแม่
นั่งเรืออย่างเดียว โอ้ไม่กลัวหรอกค่ะชินแล้วท่วมบ่อย
อ๋อแม่เนี่ยหลาย
ชินแล้วท่วมบ่อย
เคยท่วมบ่อย
คนนะ หลายคนเป็นห่วงบอกโอ้ยแม่มิกนี่เดือดร้อนมากเลยใช่ไหมเนี่ยน้ำท่วมเดือดร้อนสุดๆเลยเป็นยังไงแม่ต้องถามก่อนแม่ยังดูสดใสยังดูแบบดูสิยังดูอารมณ์ดียังสบายดีอยู่ใช่ไหมคะคุณแม่
สบายดีค่ะสบายดีแข็งแรงอยู่เหมือนเดิม
แม่จ๋าสุขภาพแม่ดีแต่ว่าทีเนี้ยพอน้ำมันท่วมแล้วแม่หุงหาอาหารรับประทานยังไงอะแม่
ก็ยกเตาแก๊สขึ้นบนบ้าน ส่วนตอนตกกลางวันก็ไปช่วยก็ช่วยหน้าอบตค่ะทำกับข้าวกินการใครไปใครผ่านไปผ่านมาก็เรียกเขากิน
โอ
เดี๋ยวนะ
้
นอกจากแม่ทำกับข้าวกินเองแล้วแม่ก็ยังไปช่วยเขาทำกับข้าวที่อบต.อีกเหรอแล้วแม่ไปยังไงคะแม่
ใช่ค่ะหน้าอบต ก็แม่พายเรือไปอะค่ะ
ว้ายนี่ไงลูกชายถึงได้เป็นห่วงไงแม่แล้วเวลาไปเรือนี่ไปกี่คน
แม่
ไปคนเดียวพายไปคนเดียว
โอ้ย แม่
แม่แล้วเราเป็นแชมป์
ไม่ไกลเราใกล้ๆบ้าน
กี่กิโลไปกี่กิโลกี่เมตรแม่จ๋า
ค่ะ
ไม่ถึงกิโลแล้วประมาณ 500 เมตร
เนี่ยประมาณ
ถึงไหม
500-600
อ๋อ
น้องมิกเนาะ
เมตร
เออเออ
ก็ไกลอยู่นะแม่
ประมาณนี้แหละ
คือนอกจาก
แล้วแม่ก็พายเล่นวนอยู่หน้าบ้านเนี่ย
พายเรือเล่นด้วย
แม่จ๊ะบ้านเราอยู่ดีๆก็มีเล็กแล้วแม่ก็มีความสุขอย่างเงี้ยเหรอคะแม่
เออแม่
500 เมตรก็ไกลอยู่นะ
แม่ไม่เครียดใช่ไหมคะแม่เครียดไหมแม่ชลินเครียดไหมจ๊ะ
ไม่เครียด ไม่เครียดหรอกค่ะไม่เครียด
อืม
กระแสน้ำแรงไหมคะแม่ระหว่างพายเรือเนี่ย
ผมนี่เครียดคนเครียดเนี่ยผมนี่
เนี่ยนี่ไงลูกชายเนี่ยเครียดเนี่ยลูกชายบอกว่าชวนแม่
น้องไม่เครียดเป็นห่วงแม่บอกไม่ต้องห่วงแม่แม่สบายสบายอยู่แล้วตัว
เออ
งั้นเดี๋ยวให้แม่พักแป๊บหนึ่งเราถามคนเครียดดีกว่า
อ๋อ เออ
คุณมิกแม่ก็ดูชิลมากเลยอะทำไมคุณมิกถึงเครียด
แม่ชิลมากแม่แบบแม่เป็นห่วงบ้านเป็นห่วงญาติอะไรเงี้ยเขาช่วยเราที่เราเครียดเพราะว่าเราก็แบบ
เออ อืม
ผมย้ำกับแม่บ่อยมากเลยว่าแม่แบบระวังลื่นนะเพราะว่ามันเปียกน้ำด้วยอะไรเงี้ยแล้วแบบเวลาขึ้นลงขึ้นลงเรือขึ้นลงบันไดอะไรผมก็บอกให้ระวังเยอะๆจนล่าสุดเนี่ยผมขู่แม่ไปแล้วผมขู่ไปว่าอย่านะอย่าให้มีใครโทรหาผมนะว่าแม่ลื่นหรือแม่ล้มอะไรนะผมจะไม่ฟังเลยนะผมจะไปแบบแบกแม่มากรุงเทพเลยนะอะไรเงี้ยผมขู่ไปแล้ว
อืม เออ โอ้โห พระเอกอาจจะแบกแม่จากสระบุรีมากรุงเทพเลยอะดูคำขู่ของลูก
แล้วแม่ฟังแล้วดูดิแม่ยิ้มหวานแม่บอกว่าแหมอยากจะลื่นซะเดี๋ยวนี้เลย
<laughs> น้องมิกชวนแม่
แม่บอกว่าแม่ลื่นก็ไม่หัวไม่แตกหรอกลูกมันมีแต่น้ำ
แม่ลงน้ำแม่บอก
โอ้ย แม่จ๋า แม่ อ่ะแม่คะ น้องมิกชวนแม่มากี่ครั้งแล้วมิกไหนมิกชวนแม่ไปกรุงเทพอีกสักครั้งได้ไหมพี่อยากรู้เราคุยยังไงแม่ถึงไม่ใจอ่อน
ตั้งแต่ครั้งแรกที่โทรหาเลยครับ
เออ
ตั้งแต่ครั้งแรกที่โทรหาเลยครับที่พอรู้ว่าน้ำเริ่มมาแล้วแม่กำลังขนของไว้ที่สูงอะไรครับผมก็บอกแม่ว่าเราแม่โอเคไหมแม่อยู่ได้ไหมแม่มาอยู่กรุงเทพดีกว่าไหมครับหรือว่าไปอยู่แบบออกมาในสถานที่แบบน้ำเข้าไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยฮะคุณแม่ก็ห่วงบ้านไม่ยอม
อืม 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 อ่า เนี่ยชวนแล้วชวนอีกแม่จ๊ะแล้วแม่จะตอบลูกว่าไงอ่ะแม่บอกลูกว่าไงอ่ะแม่ชวนแบบนั้นน่ะ
แม่บอกไม่ไปแล้วไม่อยู่ได้
เออ
แม่
ห่วงน้องๆห่วงหลาน
แล้วแม่อยู่กับใครบ้างอะ
ห่วงบ้าน
แม่อยู่กับใครบ้างอะคะ
ตอนนี้ บนบ้านนี่อยู่ก็หลานคนนึงแล้วก็น้องสาวคนนึง
ค่ะ อ๋อนี่ไง
น้องสาวน้าน้องมิกเขา
แม่ก็
น้าน้องมิกเขาดูแลดีมากเลย
ค่ะ แม่จ๋าที่บ้านก็คนหลายคนอยู่เนี่ยจริงๆแล้วแม่ไม่ต้องห่วงข้าวของก็ได้แม่ห่วงอะไรทำไมแม่ถึงไม่มากรุงเทพแม่
อืม
ก็ห่วงน้องๆและหลานนี่แหละ เขาจะอยู่กันยังไงถ้าแม่ไปแล้ว
แม่ผมจะเป็นเขาเรียกว่าจะเป็น พี่คนโตสุดนะฮะจะเป็นแม่ใหญ่ของที่บ้านอะไรเงี้ยฮะพวกแบบทำกับเวลาทำกับข้าวเวลาแบบมีใครไปมาแม่ผมจะเป็นคนแบบแกนนำอะไรเงี้ยฮะก็เลยจะเป็นห่วงบ้าน
ค่ะ อืม อืม
แล้วแม่ไม่ห่วงลูกมิกเหรอคะแม่ลูกมิกตอนนี้ก็อยู่
ใช่
โอ้ไม่ห่วง
กรุงเทพแฟนก็ไม่มีแม่
ลูกมิกก็เก่งนะลูก ลูกมิกก็เก่งนะ
เนี่ยสาวๆแก่แถวช่อง7 อย่างเป็กกี้ปุ้มเปรมคุณสจีก็มีแต่คนจะจ้องลูกชายแม่แม่ไม่ห่วงเหรอคะ
ดู ไปดูอยู่
<laughs> แม่ห่วงลูกไหมคะเนี่ย
ไม่หวังเลยนะหมดคนเลย
<laughs> เออแม่นะแม่คะแล้วอยากรู้ตอนนี้แม่วางแผนยังไงรอให้น้ำลดก็คืออยู่อย่างนี้ยังอยู่ได้ใช่ไหมไม่ได้ลำบากไม่ได้เดือดร้อนอะไรใช่ไหมจ๊ะแม่บอกทางเราหน่อย
โอ้ยไม่ลำบากเลย รอน้ำลดอย่างเดียว
ค่ะ
แม่ค่ะแล้วก็
มันลำบากเราตอน
ค่ะและกระแสน้ำแถวบ้านแม่มันแรงไหมแม่ตอนที่เราพายเรือ
ไม่แรงไม่แรงแถวข้างๆบ้านไม่แรงไปแรงนู้นถนนนู่นถนนที่รถวิ่งออกจากบ้านไปหมู่บ้านไปเนี่ยแต่แรงเพราะแม่ก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกพาอยู่เฉพาะในบ้านนี่แหละ
อ๋อแม่แล้วเรือที่แม่ใช้เป็นเรือของใครอะคะ
เรือของแม่เอง
เออเนี่ยแม่มีลำเดียวเลยไหม
แม่มีสองลำลำแดงลำหนึ่งของพ่อน้องมิตรเขาแล้วของแม่ซื้อใหม่ตั้งแต่ปีพศ
มี เออ
54 ซื้อไว้
50
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อมีสองลำนี่ไงเห็นในจอ
อ๋อ มีสองลำเนี่ยดูการเตรียมรับมือคือหลายต่อหลายคนนะน้องมิกคุณแม่ขนาดเพื่อนปุ้มนะอยู่อยุธยานะอยุธยาเนี่ยก็น้ำท่วมเหมือนกันนะยังเป็นห่วงมิกอยู่เลยยังไลน์มาหา
ค่ะ
มิกกับแม่เป็นยังไงบ้างเราเป็นห่วงเหลือเกินมาอยู่บ้านพี่ไหมจ๊ะน้องมิกกับเพื่อนปุ้มชื่อนกอ่ะขออนุญาตพูดเลยนะอยากจะมาอยากจะดูแลแล้วเกินเนี่ยแล้วหลายต่อหลายคนนะก็เป็นห่วงส่งใจให้กับคุณแม่นะส่งใจให้กับน้องมิกแล้วก็อีกหลายพื้นที่ที่ตอนนี้น้ำท่วมอยู่นะโอ
มิก้ อ้อนแม่อีกทีสิเผื่อแม่เปลี่ยนใจตอนนี้อ้อนแม่หน่อยว่าอยู่กรุงเทพไหม
แม่ มาอยู่กรุงเทพไหม อยู่ด้วยกัน ยากละดูหน้าแล้วผมรู้เลย
<laughs> เออ
โอเคก็
เดี๋ยวน้ำก็ลงแล้ว
ให้แม่อยู่ได้ครับแต่ก็แบบย้ำทุกรอบเลยว่ายังไงแต่แม่ก็ต้องระวังตัวดีๆแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆอะไรเงี้ยครับผมระวังน้ำด้วยระวังลื่นด้วยแล้วก็ระวังโควิดด้วยก็ต้องแบบใส่แมสด้วยนะอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม เออเนี่ย
อืม
คือน้องมิกบอกว่าดูแววตาแม่ก็รู้แล้วว่าแม่ไม่มาง่ายๆมิกแล้วเรามีการวางแผนไหมคะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราเคลียร์งานแล้วเนี่ยจะไปหาแม่บ้างไหมที่สระบุรี
ค่ะ
วางแผนมาแล้วครับผมวางแผนมาแล้วครับก็คุยกับแม่ไว้คร่าวๆด้วยว่าแม่ก็บอกว่าถ้าแบบเรามีถุงยังชีพหรือว่ามีใครที่แบบอยากจะช่วยก็เอามาได้นะให้แบบให้คนที่หมู่บ้านเราอะไรเงี้ยครับผมก็มีคุยไว้แล้วว่าเดี๋ยวหลังจากถ่ายละครเสร็จผมก็จะกลับบ้านแล้วก็เอาแบบถุงยังชีพไปแจกด้วยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
มิกถ้าไปวันไหนบอกพวกเราด้วยนะเราอยากจะไปช่วยกันรับแม่แหละเป็นห่วงแม่
อืม
อืม
แม่
มาเลยมาเลยต้อนรับเต็มที่เลยค่ะ
เออต้อนรับเต็มที่เลยนะแม่
แม่ต้องทำกับข้าวให้กินด้วยนะเดี๋ยวไปกินที่อบตกัน
คุณเรื่อง
เออ เสียงแม่ขาดขาดหายหายนะคะแต่ว่าหน้าตาแม่ก็ยังสดใสนะ
เรียกแม่ทำอะไรคะ ค่ะ
คือตอนนี้ที่สระบุรีฝนเป็นยังไงบ้างคะฝนน้อยแล้วใช่ไหมแม่จ๊ะ
ค่ะฝนน้อยแล้วไม่ตกเลยพักนี้สองสาม
อืม ค่ะ
มันมีทีท่าว่าจะลดบ้างไหมคะแม่น้ำเนี่ยหรือว่ามันจะเพิ่มขึ้น
เพิ่ม ละหน่อยละหน่อย เออ
เสียงขาดขาดหายหายแม่บอกว่าลดลงหน่อยแล้ว
แม่ แม่เอามืออุดกล้องไว้หรือเปล่ามืออุดเสียงโทรศัพท์ไว้
ไม่ได้อุดไม่ได้อุด
ได้ยินแล้ว
แม่
ได้ยินไหม
ได้ยินแล้วจ้ะแม่
ได้ยินแล้ว
ชัดเจนจ้ะแม่
แม่จ๋าทีเนี้ยดูจาก
สงสัยแม่มืออุดกล้องไว้
<laughs> แล้วมิกเขาก็รู้ด้วยนะว่าแม่เคยทำแบบนี้
รู้ด้วยนะรู้ด้วยนะ
เอ็นดู
ให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจคุณแม่แล้วก็น้องมิกด้วยนะ
คุณปุ้มเวลาหมดหรือยัง
คุณแม่
ขอบคุณครับ
ถามแม่คำถามได้ไหม
ได้พี่เป๊กอะ
คุณแม่จ๋าคุณแม่ชรินคุณแม่เลี้ยงลูกยังไงทำไมลูกหล่ออย่างเงี้ยแม่
เราก็หล่อเหมือนพ่อเขาค่ะ
เอ้ย แหม
พ่อเขาหล่อ
โอ้ยคนอยู่แถวนี้ละเขินกันหมด
นอกจากความหล่อแล้วคุณแม่เลี้ยงลูกยังไงทำไมลูกคุณแม่น่ารักน่ารักอะคะคุณแม่
พ่อก็สอนมาดีมั้งพ่อก็ดูแลดี
โอ้โห ยกความดีความชอบให้คุณพ่อหมดเลย
ยกความดีให้คุณพ่อหมดเลยนะ
หน้าที่คุณแม่ก็อารมณ์ดีนะ
ให้พ่อเขา
ค่ะ
แม่จ๊ะ
เขิน
เห็นแม่บอกว่าพอคุยกับเราในสนามข่าวบันเทิงจบปุ๊บแม่มีภารกิจต่อแม่จะลงเรือไปไหนจ๊ะแม่
ไปที่หน้าอบตค่ะ
นี่ไปทำอะไรคะ
อุ้ย
ไปเฝ้าของ
แม่
แม่อย่าพูดเสียงดัง
วันแม่ก็ไปเฝ้าของให้เขาว่างเขาออกไปรับของแจกน้ำท่วม
ค่ะ
แม่ก็ไปนั่งเฝ้าของให้เขาดูแลตรงอยู่ตรงนั้นแหละ
เนี่ยแล้วก็มีบางคนไม่อยากให้แม่ไปแล้วแม่ก็จะไปอีกแล้วอะแม่เนี่ยเขาไม่สบายใจอีกแล้วนะ
แม่ แม่ แม่ผมเป็นทุกอย่างครับเป็นมัคคทายกด้วยบางทีที่วัด
โอ้ยแม่ก็ช่วยเหลือเขานะมีเขาขาดเหลืออะไรแม่ก็ซื้อให้เขากินกันนี่แหละอยู่นั่นแหละ
แม่น่ารักมากเลย
ครับดีแล้ว
คือคุณแม่เนี่ยช่วยหลายอย่างหลายคนเป็นห่วงแม่นะคือแม่ไม่ได้เดือดร้อนตอนนี้เนี่ยถ้ามีเวลาว่างพายเรือไปอบต.ทุกวันทำกับข้าวแจกข้าวไปช่วยดูข้าวของต่างๆคนเดือดร้อนที่มารับของคุณแม่ก็ช่วยดูอ่ะช่วยดูช่วยเฝ้าให้ไปดูซิจัดการว่าเป็นยังไงบ้างทำทุกอย่าง
ใช่ช่วย
ใครอยู่ระแวกนั้นใครอยู่ระแวกนั้นจำหน้าแม่ไว้ด้วยนะคะคุณแม่ชลินนะคะแม่ของคุณมิกค์
ใช่ค่ะ
ทองระย้าใครอยู่แถวนั้นเห็นแม่พายเรือหรืออะไรนะเข้ามา support แม่ด้วยนะคะฝากนะลูกเล็ก
อ๋อ
ครับ
เด็กแดงนะลูกใครเจอแม่พี่มิกค์ ทองระย้าดูอยู่ตอนนี้ว่ายน้ำตามเรือของคุณยายเลยนะลูกนะ
เดี๋ยวใจเย็นๆ
ช่วยกันนะลูกนะ ต้องช่วยกัน support นะเผื่อเจอลื่นล้มตรงไหนเห็นคุณแม่ชลินจะล้มต้องประคองเลยนะลูกแล้วเดี๋ยวพี่เป๊กเห็นใครช่วยแล้วเดี๋ยวถ่ายคลิปมาพี่เป๊กจะเอาตังค์ไปจ่ายให้นะคะแม่
นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ น้องมิกคะน้องมิก
ขอบคุณค่ะ
หลายคนเป็นห่วงทั้งมิกแล้วก็เป็นห่วงแม่น้องมิกด้วยน้องมิกอยากพูดขอบคุณอะไรหน่อยไหมคะ
ครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับผมต่อพอมีคนทราบข่าวนะครับก็มีคนแบบโทรเข้ามาเยอะมากครับพี่ก็เป็นห่วงกันเยอะมากเลยก็ผมก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เป็นห่วงนะฮะก็พยายามดูแลเต็มที่ครับผมเท่าที่เราสามารถทำได้ตอนนี้นะครับแล้วก็พยายามบอกแม่ว่าแบบให้แม่ระวังตัวให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งคืออยากจะเป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนตอนนี้ด้วยครับที่แบบประสบปัญหาน้ำท่วมนะครับผม
อืม
อืม
แม่ผมอาจจะแบบยังโอเคทุกอย่างยังแบบยังมีน้ำมีไฟยังมีอาหารการกินอยู่ได้สบายแต่หลายๆคนตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะลำบากพอสมควรนะครับก็ขอให้แบบสถานการณ์นี้ผ่านไปให้เร็วที่สุดนะครับผม
ค่ะน้องมิกอีกหนึ่งคำถามค่ะก่อนจะจากกันไปถ่ายละครไปถึงไหนแล้วคะบ่วงวิมาลา
อืม
ครับบ่วงวิมาลาตอนนี้กำลังถ่ายทำกันอย่างสนุกสนานเลยครับผม ก็มีฉากฟินๆเยอะมากครับที่ทะเลอยากให้ติดตามกันนะครับ
นี่ฝาก take care คุณผู้จัดให้ด้วยนะคะ
เอ อพี่หนิงนะพี่หนิ
ค่ะ
ได้เลยครับ
งนะ ค่ะวันนี้ขอบคุณมากขอบคุณแม่ชลินนะคะคุณแม่ take care ดูแลตัวเองให้เต็มที่นะคะหลายคนเป็นห่วงแม่ขอบคุณน้องมิกเช่นเดียวกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีค่ะคุณแม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดี่ค่ะ
อุ้ยอยากให้กล้อง pan มาตรงนี้ลูกสะใภ้อีกคนนึงรอยืนรออยู่เลยคุณแม่นี่อยู่นี่
ครับ
แหมก็ยืนเป็นกำลังใจ
คุณสจี
รับหมดรับหมดทุกคนเลยลูกรับหมดเลย
ยิ้มให้มาโห
ค่ะเนี่ยยืนสี่คนนี่ลูกสะใภ้แม่หมดเลยค่ะตรงนี้สะใภ้หมู่ค่ะแม่
ค่ะรับหมดค่ะรับหมดค่ะ
ดูมิกเขาขำเลยคุณเป๊กเขาคงขำพวกเราอ่ะ
ขอบคุณค่ะแม่
เออใช่
ขาหยอดประจำนะ
ค่ะ
อ่ะนิวหนวดบอกแบบนี้แล้วให้หมุนใช่ไหมให้หมุน
ไม่นิวหนวดที่ทำมืออย่างนี้ก็บอกว่านิวหนวดอีกคนหนึ่งด้วย
หมุนมือ
ไม่ใช่